สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
คนอันนี้เราเราอยู่
เราก็พาทุกคน
เราอยู่กันที่รัฐสภาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ การเดินทางของเราก็เนี่ยขึ้นมาบนรถเมล์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะมา มาสายสามสองค่ะ เสียคนละสิบสามบาทเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่รัฐสภาค่ะ
รัฐสภา
ที่ระลึกนะครับ มีน้ำดื่มแจกนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้น้องๆต้องเดิน
คนละหนึ่งใบนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะบนอาคารของเราเนี่ย
สิบสอง ปีพอดี ตรงรอบนักษัตริย์อ่านะฮะแสดงว่าวัดเนี่ย
อืม แล้วอะไรอ่ะ
หิวอร่อยเลย
อ่ะหิวอร่อยเลยอ่ะ
คือยังไม่ได้กินข้าว
พี่หมิงหิวพี่หมิงหิวนะครับ
เพิ่งออกจากสตูดิโอมาเมื่อกี้ เดี๋ยวจะพาไปดูสตูดิโอเมื่อ
อ่ะ
ไปนะคะ เราจะพาเพื่อนไปดูสตูดิโอของที่พี่ๆเขาทำงานกันอยู่ที่นี่กันนะคะ แล้วเราก็อย่าใช้เสียงด้วยค่ะ ค่ะ นี่ทีวีรัฐสภา เห็นไหมเห็นไหมอะไร
เท้าเรียนไว้
อันนี้เป็นห้องสตูดิโอไว้สำหรับอ่านข่าวคือห้อง
เฮ้ยไม่ต้อง search แล้วรุ่นเนี้ย
green screen นะคะ
อะไรนะ ขอขอชื่อเดียว ขอชื่อเดียว
ที่
ชื่อเดียวชื่อเดียว
ใช้ไว้ถ่ายถ่ายรายการ
เอ
อ่าถูกต้อง
อ
ซีนที่เห็นทั้งคู่นั่งอยู่ข้างกันอย่างนี้
ใช่
อ่า
ส่วนกล้องฝั่งนี้เขาเรียกว่ากล้องสาม
อ่า
นะฮะปกติห้องนี้ก็จะเป็นรายการข่าวเนาะ
ตรงนี้ฮะ
ปกติพี่ก็จะใช้ห้องนี้แหละ
อืม เออเคยเคยเห็นไหมว่าว่าทำไมเขาสามารถมองกล้องแล้วก็พูดยาวๆได้นี่เขามี
prompter
prompter ขึ้น เดี๋ยวเวลาใช้งานอ่ะตัวหนังสือสคริปต์จะสะท้อนขึ้น
อ่า มันจะสะท้อนที่กระจก
อ่า ที่กระจกตรงนี้นะครับ ก็เหมือนมองกล้องไปด้วยอ่านสคริปต์ไปด้วยได้
อืม
อ่านะฮะแล้วก็
แล้วฉากที่อยู่กันน้องๆ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรครับ
Green screen
อ่าเก่งมากเก่งมาก
อ่าถ้าบอก blue screen มานี่ฮาเลยนะ
อ่า
เออ
นี่ไงพอของประชาชนเข้ามาอืม
อืม
ว่ากระบวนการทำข่าวเป็นอย่างไร เดี๋ยว
ดูบกข่าวอ่ะ
วันนี้เราจะไปหาบรรณาธิการข่าว
จันทร์และพระอาทิตย์ในเวลาเดียวกัน นั่นคือที่มาของห้องประชุมสุริยันและจันทรา
ไปห้อง studio control ใช่ค่ะ ว่าเป็นยังไง
ควบคุมนะครับ ทั้งภาพ สวิตช์เสียงแล้วก็ทุกอย่างนะครับแล้วเราก็จะส่วนนี้ก็จะเป็น play ภาพเนาะ play ภาพเนี่ยส่วนเนี้ย แล้วส่วนนู้นก็จะเป็น mix เสียง นะซ้ายสุด
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับอีกห้องหนึ่งที่เราไปนะคะ เป็นห้องสตูดิโอใหญ่ค่ะ นี่นะคะถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปนะคะ วุ่นวายมากทุกคน
ไปนะคะ เราจะไปที่ห้องถ่ายอากาศสดกันค่ะ
ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง เอ็ม ซี อาร์ หรือย่อมาจาก Master Control Room จะเป็นห้องสำหรับควบคุมการออกอากาศทั้งหมด
เขาเอ่อเจ้าหน้าที่จากสตูซึ่งเมื่อกี้เราน่าจะไปดูมาละที่เป็นสตูหนึ่งสตูสองเมื่อกี้นี้นะแล้วก็มีห้องควบคุมห้อง control ใช่ไหมข้างบน เขาจะอินเตอร์คอมมาตรงนี้คือช่องอินเตอร์คอม อันนี้คือเป็นเอ่อพูดง่ายๆคือเหมือนไมค์จากสตูนั้นๆจาก channel พวกเนี้ยเขาจะเขาจะอินเตอร์คอมมาบอกเราว่าโอเคสตูหนึ่งพร้อมออกอากาศแล้วนะ เราก็จะมาสัมพันธ์กับเครื่องนี้ เครื่องนี้เรียกว่าเครื่อง Payout มีทั้งหมด สอง ตัวมี Payout หนึ่งและ Payout สอง ทำไมถึงมี สอง ตัว เพราะ Payout หนึ่งเนี่ยจะเป็น main หลักในการควบคุมการออกอากาศจริง Payout สอง จะเป็นตัว backup หรือตัวสำรองกรณีที่เครื่องนี้มีปัญหา
ต่อไปขอเชิญคุณกันตพงศ์
ต่อมาเราก็จะ run ตามผังว่าเขาให้ใส่ spot อะไรจะออกกี่โมงตามเวลาของผัง
เรียนท่านประธานที่เคารพผมร้อยเอกกันพงศ์เทียวศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเขตมีนบุรีสะพานสูงวันนี้ขอร่วมอภิปรายผลการรายงาน
อย่างยกตัวอย่างอย่างสตูหนึ่งเนี่ยที่พี่บอกไปรายการมอง เขาจะออกประมาณเก้าโมงพี่ก็จะ
ที่ชั้นสามค่ะ จะเป็นห้องวิทยุนั่นเองค่ะ
อ่ะนี่ครับ ปากใกล้ไมค์วิธีการนะครับ ไมค์เนี่ยจะห่างจากปากเนี่ยประมาณหนึ่งคืบ เราจะไม่พูดจนไมค์ติดปากอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ห่างจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้อ่ะแนะนำตัวเองครับ
ต่อไปนะคะ ก็ถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะทุกคน
ที่พี่พี่เขาบอกว่าเราต้องมาถ่ายที่นี่ให้ได้
อ่าอืมวิวแบบรอบๆนะคะ แบบวิวแบบสวยมากค่ะทุกคน
ใช่
นี่อันนี้ก็คือด้านหลังของรัฐสภานะคะ นี่ที่เราเห็น วิวสวยมากทุกคน
ค่ะเราจะไปดูปลาอานนท์ที่พี่ๆเขาบอกว่ามาแล้วต้องไปค่ะไปนี่นะคะ
อานนท์กันค่ะ
เราก็มาถึงจุดที่เรียกว่าปลาอะไรคะ
ปานิน
ปลาอานนท์ค่ะ ตรงเนี้ยเขาเป็นการเป็นประติมากรรมที่แกะสลักเป็นรูปปั้น